ที่แต่เจ้าพอบ่เหลียวแลเฮาก็กินอิ่มกันหมดตักเฮาเนี่ยแต่ว่าเฮาบ่เติมกันแล้วนะ
มาแล้วครับ
นะ ที่แต่เจ้าพอบ่เหลียวแลเฮาฮะหมดหม้อหรือ
มีกะจีนอ่ะเหม็นอ่ะมีกะจีนอ่ะ
อ่ะกินยังมีความสุขนะครับเนี่ย
การสบาย คนถามความคิดเห็น
ท้องแตกท้องแตนกันเลยทีเดียว
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ยอดพี่สุดยอดมาก โอ้โห
ไอติมเหรอ
น้ำยังเต็มอยู่
จน
ตะวันแดงมายกเลย ขอแวะห้องน้ำก่อน
กิจกรรมคืนนี้ก็ยกเลิกเหรอ ตะกี้พระเจ้าตัวก็เป็นหมันแล้วกันน่ะ
จะตีเอาหงก่อน หมดเวลาเลยนะ
หมดแล้วครับผม
หมดเวลาเลยนะ
หมดแล้วคำสุดท้ายแล้วครับ
ตีข้าวผัดมา
นี่ครับวัดน้ำโยย
ไอ้ห่วงคนเลย
กูนั่นเนอะกูนั่นเลยมาแต่เนอะ
เออ มานี่ซอยนั่นเนอะ
มานี่สวยเนอะ
หายหาเลย
มาแต่สวยเนอะ
หาน หานห้า
เอาละครับใกล้จะหมดละ
เป็นโต๊ะไอ้ตีนะไอ้ตีอยู่คนเดียวหนึ่งจาน มันบอกว่าอันเดียวมาอย่าง
นะเกียร์ทีมต่อครับผม ชาเขียว สองก้อนคุณบอกไม่พอต่อได้นะครับอีกโอ้ยเหมือนคู่เนาะ
ลำครับ
ไม่อยากออกกัน เขียวๆคมๆอย่างเขาเกี๊ยวเมียงนะครับ เดี๋ยวกูละ รสชาติมันเขาเกี๊ยวเมียง แต่ก็ล้ำอยู่ครับไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ